สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมผู้บ่าวไก่แชนแนลกับสาวหนึ่งนะครับ มาพบกับพี่น้องคือเก่าครับมื้อนี้นะครับ มาพบกันกับช่วงเที่ยงๆ เหมือนเดิม เวลาเก่าเวลาเดิมนะครับ กับบ่าวไก่แชนแนลครับ ทางช่องนี่ครับ ช่องยูทูบเฮานี่ละนะครับ อย่าลืมครับ ปลาแดกบอง ปลาร้าบองแม่สมนึกคือเก่าคือเดิมนะครับ ของแม่สมนึกนะครับ เฮ็ดเองตำเองนะครับ พร้อมส่งให้พี่น้อง มีเมนูหยังมื้อนี้
มื้อนี้มีคือเก่าค่ะ ปลาร้าบองแม่สมนึก แล้วก็ปลาทูทอด แล้วก็แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น
แกงขี้
ซุปบักเขือค่ะ ซุปบักเขือ
ข้าวเหนียวมื้อนี้ ปั้นข้าวเหนียวมื้อนี้ แซ่บๆ เอาอยู่บ่ข้าวเหนียว เอามากินกันพี่น้องนะครับ กินแล้วก่อน ค่อยเว้ากัน อันนี้
กินปลาร้า
อยู่แล้ว
อยู่ไกล
บักเขือสดๆ เด้อ ปลาทูทอด ซุปบักเขือ ชิมดู
แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กกับใส่ปลาร้าเด้
แม่นบ่
เอาปลาร้านี่ตักใส่เลย เอาไปก่อนได้บ่ เอาไปก่อนได้บ่
เนี่ย
เอาลงมา
เบิ่งแม่
แดด
แดดมาก ฝนตกเมื่อคืน
ขออนุญาต
เบิ่งหลาน พอดี <coughs> เขาฝากหลานไว้ มันสิเย็น แกงขี้เหล็กมันใส่หนัง แวะเก็บไว้หน่อยหนึ่ง ทอดปลาทู ปลาทูทอดก็แซ่บนะ น่าจะเยอะ ช่วงนี้หากินยากในขี้เหล็ก ใบอ่อนบ่ค่อยออก พอดีไปเห็นพอดี ก็เลยเล็มมาหน่อยหนึ่ง ตาปลาทู <laughs> ผู้หนึ่งไปเอาหลานอยู่ แซ่บพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ซุบบักเขือ ทอดปลาทู ปลาแดกบอง ต้มบักเขือ ฝากติดตามนำแน่ครับ นะฮะ บ่าวไก่แชนแนลนะครับ กับสาวหนึ่งนะครับ ฝากซอยกันนำแน่นะครับ แซ่บแน่บ่ถืกแน่ แซ่บแน่บ่แซ่บแน่ ถืกปากแน่บ่ถืกปากแน่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ซอยไลค์ซอยแชร์ ให้ผู้บ่าวไก่แชนแนลนำเด้อครับพี่น้องนะครับ หาเมนูแซ่บๆนะครับ แบบบ้านๆแน่นะครับ อาหารพื้นเมืองแน่ อาหารไทยๆแน่ แล้วแต่ตามเมนูดอกนะครับ หาอันใดได้ก็หาเอานั่นละมาเฮ็ดสู่กินนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อนะครับ สำคัญที่สุดปลาแดกบองนะครับ ฝากนำแน่ของแม่สมนึกครับ มื้อนี้ครับ บ่าวไก่กะขออนุญาตนะครับ ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ เมนูหน้านะ มื้อนี้กะไปก่อนเด้อครับเด้อนะพี่น้องครับ สวัสดีครับ